สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุล เจ โอ วัน Official ครับมาแล้วมาแล้วพี่น้องบ่ได้ขึ้นคลิปหลายมือทักทายพี่ทักทายน้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับในช่องบ่าวอดุลสุผู้สุคนครับคลิปนี้มาเว้าคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเรื่องราวความน่ารักของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอามาเว้าเอามา เอ่อกล่าวกับพี่กับน้องเนาะนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเบิ่งน้ำกันเอามาเว้าสู่กันฟังนี่ล่ะพี่น้องมันจังม่วนครับคลิปนี้ครับบ่าวอดุลสิพาย้อนกลับมานะครับเมื่อคืนนี้งานอยู่ทางอุดรธานีพี่น้องครับกุดจับครับ เป็นบรรยากาศที่บ่าวอดุลอยากจะเอามาบอกกับพี่กับน้องครับอ่อนซ่อนสะอ่อนแม่เจ้าภาพสันดอกเอ่อเพิ่นเฮ็ดจังสี่ครับเซอร์ไพรส์อีหลาน้อยหน้าฮ้านหน้าเวที ยังบ่พอครับบุกหลังเวทีอีหลาน้อยเซอร์ไพรส์ครับครับแม่ลูกหอมแก้มกันตาฮักตาแพงเพิ่นฮักเพิ่นแพงลูกสาวพี่น้องก่อนสิเว้ากันบ่าวอดุลก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะให้กับช่องบ่าวอดุล เจ โอ วัน Official ครับ พี่น้องครับมือว่านอยู่อุดรธานี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับทำภารกิจสองอย่างพี่น้องครับเดินทางไปใส่เสียงกับบทเพลงคายอ่อเนาะกับพ่อโจนะครับพ่อนนท์แม่บีก็ไปพ่อเอกก็ไปครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็เกาะติดในช่องลำเพลิน Official ช่องเสียนนท์แน่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่ครับก็สิเห็นการเดินทางของอีหลาน้อยมาอยู่อุดรธานีเมื่อวานนี้ใส่เสียงแล้วเกือบประมาณสองทุ่มสามทุ่มบุนละครับพี่น้องครับจากนั้นนะครับบรรยากาศการเช็คเสียงเช็ค sound อยู่หน้าฮ้านหน้าเวทีก็เลยบ่เห็นแต่ว่าเห็นในช่วงของโชว์พี่น้องครับป๊าดสะอ่อนคนพี่น้อง สิ่งแรกเลยครับสิ่งที่บ่าวอดุลประทับใจดีใจกับพี่น้องในฐานะที่เป็นคนอุดรเนาะพี่น้องเนาะนะครับดีใจกับพี่น้องเพิ่นฮักแพงหมอลำเพิ่นม่วนนะครับพี่น้องทางกุดจับมาเดินกว้างๆครับพี่น้องถือว่าสิเป็นงานฟรีก็ตามละเนาะแม่นบ่ครับงานบุญงานกุศลพี่น้องครับ ว่ากันว่าครับงานนี้แม่เจ้าภาพครับพี่น้องแม่เจ้าภาพเพิ่นจ้างเพราะอยากให้อีหลาน้อยมาบ้านเลยนะครับอยากแม่เจ้าภาพเพิ่นเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตอยากเจอลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับอยากเจออีหลาครับก็เลยจ้างมา งานนะครับมางานบุญอยู่บ้านสร้างไผ่เนาะบ้านสร้างไผ่นะครับ อำ อำเภอกุดจับนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับว่าตั้งแต่เว้นๆแหละครับพี่น้องทะเลสาดมาเต็มเลยครับช่องพอการใช้รายงานนะครับแล้วก็ บรรยากาศช่วงก่อนนะครับก่อนที่สิมีโชว์มีการแสดงคนก็เริ่มมานะครับสาดเต็มอาญะครับ คนมาหลายอุดรธานีบ่าวอดุลก็เลยอ่อนซ่อนสะอ่อนสนอกก็เลยเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับ สิ่งที่บ่าวดุลนะครับปลื้มใจดีใจกับลูกสาวก็คือความหักความแพงครับแม่เจ้าภาพเซอร์ไพรส์มาไล่พวงใหญ่เลยครับอยู่หน้าฮ้านหน้าเวทีมีทั้งดอลลาร์มีทั้งบาทไทยนะครับถือว่านะครับเป็นการเซอร์ไพรส์หน้าฮ้านหน้าเวทีอีหลากะกาวขอบคุณแม่เจ้าภาพเนาะทางหน้าฮ้านหน้าเวทีสมเพิ่นฮักแพงอีหลาน้อยครับพี่น้องอืมสิฮักแพงขนาดใดถึงได้นะครับตัดสินใจจ้างมาหอดบาทหอดเฮือนไอ้อีหลาน้อยมาเล่นอยู่ใกล้ๆแม่นบ่ครับพี่น้องให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งฟรีพร้อมครับนี่เจ้าถึงถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะครับมีหลายหมองหลายบอนครับที่เฮ็ดแบบนี้ที่คิดแบบนี้ครับก็คืออยากให้อีหลาน้อยมาบ้านอยากให้อีหลาน้อยมาเห็นอยู่ใกล้ๆกับเป็นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานจัดเลยครับแต่พิเศษที่สุดก็คืออยู่กุดจับมือคืนนี้ครับคืนก่อนนี้เนาะนะครับก็เป็นงานฟรีครับจ้างมาให้คนเบิ่งฟรีๆนี่ละนะครับมามวนน้ำกันหน้าฮ้านหน้าเวทีพี่น้องก็โอ้ยมาฉลองศรัทธางานบุญอาญะครับบ่าวดุลก็คิดว่าน่าจะมีนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับในช่องบ่าวดุลนี่แหละเนาะนะครับก็อยู่กุดจับหลายคนเด้พี่น้อง เฮาก็ติดตามนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับตั้งแต่ ไปใส่เสียงใส่เศร้าพุ่นละนะครับทางช่องลำเพลิน Official แล้วก็มาขึ้นฮ้านขึ้นเวทีครับด้านหน้าเวทีครับกับบ่แตกต่างอุดรธานีก็ถือว่าบ่แตกต่างกับทุกๆหม่องนะครับแต่คนก็สิแน่นแน่จักหน่อยพี่น้องครับเพราะว่างานคนหลายจนหมอลำตื่นคนพุ่นละนะครับเห็นนางเอกปันปันมาเพิ่นโพสต์ว่าตื่นคนพะนะคนหลายครับพี่น้องสนามกว้างๆนะครับอะญะเลยเต็มสนามเต็มเวทีเลยครับนี่แหละครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะนะครับบ่ว่าสิไปแสดงอยู่ทั้งทั้งใดก็ได้รับการตอบรับได้รับการต้อนรับนะครับแต่กะ หมอลำทั้งโซนนี่กะโดนๆมาเทือครับทั้งกุดจับนี่เนาะนะครับโดนๆมานะครับโดยเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดนแล้วครับบ่ได้มาอุดรธานีนะครับในพื้นที่อุดรธานี เอ่อแล้วก็อีก สองสาม มื้อครับกสิมากุดจับอีกบัดนี้ครับพี่น้องเมื่อเว้นมืออื่นมือฮื้อพุ่นบ่ครับ มากุดจับอีกเด้ครับบาดเนี่ยมาเบิ่งบรรยากาศสิแตกต่างกันบ่ครับพี่น้องช่วงนี้ครับอีหลาน้อยก็สิเดินสายอยู่ทางอีสานตอนบนนะครับหลายในจักน้อยก็สิมีอยู่ เอ่ออุดรธานีหนองคายนะครับแล้วก็ เอ่อทางร้อยเอ็ดบุระเนาะลงไปทางบุระอีสานใต้อีกรอบนึงครับก็ถือว่าอุดรธานีก็มีโอกาสครับได้เห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดนๆมาเทือครับเกือบสองเดือนเลยเด้เกือบเดือนสองเดือนตั้งแต่มาเต็นมังกรแม่นบ่ครับมาเต็นมังกรแล้วหลังจากนั้นก็บอบอลบอมาลงแถวอุดรก็ถือว่าเจ้าภาพอยู่บ้านสร้างไผ่นะครับอำเภอกุดจับจังหวัด อุดรธานีนะครับก็ถือว่าเปิดความม่วนความซืนนะครับจ้างมามวนจ้างมาสนุกให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิงนะครับได้สัมผัสความน่ารักของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเพิ่นหักเพิ่นแพงพี่น้องสมใจครับไปหลังหานหลังเวทีพร้อมครับได้ถ่ายรูปกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเออนี่แหละนะครับคือสิทธิ์ของเจ้าภาพเนาะนะครับอยากเบิงอยากใกล้ชิดก็จ้างมาเลยพี่น้องครับจ้างมาฮอดมาถึงนะครับเพิ่นก็บอกว่าฮักแพงอีหลาคักนะครับฮักแพงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งติดตามลูกสาวคักจนได้เป็นเจ้าภาพนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสิ่งที่ประทับใจในงานอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับก็คือคนนะครับจำนวนคนก็ มาอะยะหลายนะครับแล้วก็นาห้านาเวทีก็ได้รับการตอบรับได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีพิเศษก็คือแม่เจ้าภาพนะครับเป็นแม่ฮักนะครับแล้วก็ติดตามอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมานะครับตั้งแต่คลิป แรกจนฮอดตอนนี้คือจังไทเฮาเจ้าข่อยนี่แหละเนาะนี่แหละครับบ่าวอดุลเอามาเว้ามาจากทักทายพี่ทักทายน้องในคลิปนี้ย้อนกลับไปความประทับใจเนาะอยู่อำเภอกุดจับอุดรธานีครับอีกมือสองมือนี่ครับก็สิอยู่กุดจับอีกแล้วก็อยู่อำเภอเพ็ญอุดรธานีพี่น้องทางอำเภอเพ็ญก็เตรียมตัวเด้ออำเภอเพ็ญสั่งคอมเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี อีหลาน้อยอยู่เด้นะครับอายะคือเก่านั่นแหละเนาะอยู่อำเภอเพ็ญนี่อยู่ตลาดนะครับตลาดสดบ่ครับตลาดเอ่อ เป็นตลาดคล้ายๆคลองถมนะครับอยู่อำเภอเพ็ญเนาะเฮาก็มาคอยติดตามสถานที่อัปเดตไปครับพี่น้องทางอุดรแต่ว่ากุดจับอยู่ตำบลบ้านเพียครับอำเภอกุดจับเนี่ยแหละอยู่อยู่คนละโซนพี่น้องครับเฮาก็คอยติดตามอืมอีหลาน้อยในโอกาสที่มาเมืองอุดรแล้วก็โอ้นะครับก็ต้องไปเด้พี่น้องไปให้กำลังใจเนาะนะครับคลิปนี้บ่าวอดุลเอาความประทับใจมาเว้าให้ฟังให้พี่ให้น้องนะครับไปฟังสำนีก่อนนะครับถ่ายคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องนะครับฝากเข้าไปโหวต เค เอ สามหก ให้แน่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเนาะลำดับเปลี่ยนลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองนะครับเปลี่ยนอยู่พอปานนั้นครับเฮาก็ไปเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันที่สิบเจ็ดครับค่ายอ้อโรงหนังเนาะสิบเจ็ดกรกฎาคมครับค่ายอ้อทุกโรงภาพยนตร์ก็ไปติดตามกันคลิปนี้ไว้สนิทคลิปหน้าพอกันไหมมาทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ